มื้อนี้ช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวมื้อนี้จะพามาคั่วข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ คั่วเตาถ่านใช่ไหมลูก อ่า ให้พี่ๆดูหน่อย นี่ค่ะ เป็นคั่วเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อ จะได้หอมๆเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ทำอาหารกันเด้อค่ะ คั่วข้าวคั่วหอมๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่า คั่วเลยจ้า คั่วเตาถ่านนี่ก็จะดีเด้อค่ะเด้อ ก็จะทำให้หอมค่ะ หอมเตาถ่านหอมๆธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาคั่วข้าวคั่วเด้อมื้อนี้ คั่วเตาถ่านครับ คั่วไปคั่วมาก็จนว่าเขาสีเหลืองทองเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ปรุงอาหารเราเด้อค่ะ ใส่ได้ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เป็นลาบ เป็นลาบ เป็นก้อย เป็นแกงอ่อม แกงหน่อไม้จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ใส่เป็นซุปหน่อไม้จั่งซี้ก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของวิถีอีสานเราเนาะค่ะเนาะ คั่วข้าวคั่วเตาถ่านหอมๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ คั่วไปก็จนเขาสีงามๆเนาะค่ะเนาะ ออกเหลืองทองพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย มาคั่วข้าวคั่วเตาถ่านหอมๆนำแม่โจ้เด้อ ตามวิถีชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ คั่วเตาถ่านเราหอมๆเลย หอมแล้วค่ะ คั่วเตาถ่านหอมๆเลยจ้า คั่วไปจนเหลืองเนาะค่ะเนาะ ให้เหลืองแบบเหลืองทองเนาะค่ะเนาะ เราก็จั่งสิเอาไปตำเด้อพี่น้องเด้อ คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต้องคั่วนะลูกนะ ไม่งั้นเขาจะสุกบ่เสมอกัน ค่ะ สีเหลืองทองแล้วเราก็ไปตำไว้ถ้าประกอบอาหารเนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วนี่ก็จำเป็นมากเด้อค่ะสำหรับวิถีอีสานเราเนาะค่ะเนาะ ไว้ปรุงอาหารเป็นลาบเป็นก้อยเป็นแกงอ่อมเป็นได้ทุกแนวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดอั่น เฮ็ดพริกเกลือจั่งซี้ก็ใส่ก็หอมเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ก็ไว้ส่ำนี้ละเด้อค่ะ พามาคั่วข้าวคั่ววิถีอีสานบ้านบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมค่ะ ทุก ซับสไครบ์ ทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะพี่น้อง ร่ำรวยเงินทองเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ